สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยค่ะ มาค่ะ ได้เวลาอาหารเช้ากับแม่บัวอีกแล้วจ้า มากินข้าวเช้าเป็นหมู่แม่บัวเด้อค่ะ กินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ กินข้าวเช้าเป็นหมู่แม่บัว FC ทุกๆคน พี่น้องหมู่กอง มากินข้าวกับแม่บัวทั่วหน้าทั่วตา คุณพี่สุคนดีคนงาม จิตใจงดงาม ที่อยู่เมืองจันทบุรี มากินข้าวเป็นหมู่แม่บัวค่ะ ป่นเห็ดไข่บ้านเฮาค่ะ นี่แม่บัวไปซื้อมาเมื่อวาน แบ่งแกงค่ะ แบ่งแกงไปครึ่งหนึ่ง เอาไว้ตำป่นครึ่งหนึ่ง ตำป่นของแม่บัว บีบมะนาวใส่หน่อยๆ สองซีก หวานเห็ด แล้วก็มาเปรี้ยวมะนาวตัด ใส่ต้นหอม เนี่ยเอาข้าวเหนียวตุ้ยแซ่บค่ะ ทำให้พาข้าวลง น้ำมะเจ้าก็กินแซ่บสักหน่อย แม่บัวก็ได้กินเยอะนิดนึง ตามที่ FC เรียกร้องค่ะ แม่บัวทานเยอะๆ จ้า ทานได้เยอะนิดนึง ทานได้กว่าตอนเที่ยง ตอนเย็น กินแซ่บอยู่ค่ะ ตอนเช้า คุณลูกสาวแสนสวยของแม่บัว ป่นเห็ดค่ะ แม่บัวกินเผื่อจ้าจ้า แม่บัวกินเผื่อคุณลูก อาหารคนแก่ของภาคอีสาน แก่ตัวมาก็ไม่อยากกินผัดกินทอด อยากกินของลาวๆ อาหารบ้านเฮาค่ะ ยอดกระถินอ่อนริมรั้วแม่บัว เก็บได้เก็บดี เก็บทุกวัน ยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งยอดใหญ่ ยอดงาม มาค่ะ เอฟซี แซ่บๆ กับแม่บัว เป็นเผื่อทุกๆ คนค่ะ ถึงแล้วเด้อจ้า 10 คำ <laughs> ถึง 10 คำแล้วค่ะ หมกปลาซิวกับหมกอีกค่ะ แถวนี้ปลาลงต้อนลงหลี่ เวลาฝนตก ปลาจะลงต้อนลงหลี่ ตัวใหญ่เจ้าของเขาเลือกไว้ ตัวเล็กก็เรียกแม่บัว มาเอาปลาไปหมกไหมเฮ้ย แม่บัวก็ไปเลือกเอาตัวเล็กมาหมก หมกออกมาแซ่บ แคลเซียมสูงค่ะ กินไม่หมดก็เข้าตู้เย็น ตื่นเช้ามาก็ไปอุ่น แม่บัวบ่คือคนอื่นเด้อ ถ้ากินหยังแล้วกินจนเบื่อ เบื่อแล้วจะกินไม่ได้อีก ถ้ายังแซ่บอยู่กินค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่มาเข้ามารับชมแม่บัว ติดตามแม่บัว และเป็นกำลังใจให้แม่บัวตลอด ถ้าแม่บัวไม่ได้ตอบคอมเมนต์ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ตอบไม่ทั่วถึง ถ้าแม่บัวลงคลิปบ่อย มันจะเยอะ แม่บัวก็ตอบไม่ทั่ว ปุ่มโทรศัพท์แม่บัวก็ไม่ดี กดบ่อยๆ มันก็ค้าง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ